สวัสดีครับท่านผู้ชมผม Kanya วันนี้จะมารีวิว คู่ระหว่างแดงเดือดแมนยูกับลิเวอร์พูลเสมอกัน 0-0 เกือบไปท่านผู้ชม ได้พูดว่า ถ้าแมนยูแพ้ผมจะทาแป้ง เบิดทั้งหน้านี้แต่ว่ามันเสมอกัน ศึกแดงเดือด สนุกมากท่านผู้ชมเหมือนเดิมท่านผู้ชม แมนยูเป็นจ่าฝูง แต่ก็หนาวๆเหมือนกันท่านผู้ชมเพราะว่าเราเป็นจ่าฝูงไง สุดติ่งกระดิ่งแมวโอ้โห ใครเป็นแฟนแมนยู มาร่วมใจแสดงตัวไปด้วยกันในการเชียร์แมนยู ให้ไปลุ้นซ้ำ เย้ โอ้โหเวอร์ละเวอร์ละเฮ้